สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่มะนาวนอกกรอบ ในตอนที่แล้ว เราได้คุยกันถึงเรื่องการจัดการกับเสียงในใจ เสียงที่คอยบั่นทอน และทำให้เราสงสัยในตัวเอง ก่อนได้เรียนรู้ที่จะแยกแยะเสียงเหล่านั้น และใช้มันเป็นแรงผลักดัน แทนที่จะยอมให้มันหยุดยั้งเขา การเดินทางของเขาเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆครับ แต่แล้ววันหนึ่ง เขาก็ได้เผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ นั่นคือความเข้าใจเรื่องความสำเร็จที่แตกต่างกันระหว่างตัวเขาเอง กับคนรอบข้าง
วันนั้นเป็นวันรวมญาติก่อนกลับบ้านไปกินข้าวกับครอบครัว และเหมือนเช่นเคยคำถามที่มักจะถูกถามขึ้นมาเสมอคือ เป็นยังไงบ้านกร งานดีไหม เงินเดือนขึ้นหรือยัง เมื่อไหร่จะได้เป็นหัวหน้า ทุกคนในครอบครัวดูเหมือนจะให้ความสำคัญกับความสำเร็จที่วัดได้ด้วยตัวเลข ด้วยตำแหน่ง ด้วยสิ่งที่จับต้องได้ สำหรับพวกเขา ความสำเร็จก็คือการเติบโตในสายงานที่มั่นคง การมีเงินเดือนที่สูงขึ้น การมีหน้าตาในสังคม กร ลุงว่างานวิศวะก็ดีนะ แต่ถ้าอยากก้าวหน้าต้องตั้งใจทำงานให้มากกว่านี้หน่อย เห็นเพื่อนๆรุ่นเดียวกับเราบางคนเป็นหัวหน้าแล้วนะ
กรยิ้มรับคำพูดเหล่านั้น แต่ในใจเขากลับรู้สึกอึดอัด เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมาตลอดหนึ่งเดือน การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การสร้างวินัยให้ตัวเอง การจัดการกับความสงสัยในใจ มันไม่ได้มีความหมายอะไรเลยในสายตาของคนอื่น เขานึกย้อนไปถึงเพื่อนร่วมรุ่นคนหนึ่ง ที่กำลังจะได้รับตำแหน่งผู้จัดการ เพื่อนคนนี้ทุ่มเทให้งานอย่างหนัก ทำงานล่วงเวลาแทบทุกวัน แต่เขารู้ดีว่าเพื่อนคนนี้มีความเครียดสะสมมากแค่ไหน ต้องกินยาแก้ปวดหัวบ่อยแค่ไหน แล้วกรก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ความสำเร็จที่แท้จริงคืออะไร หลังจากกลับจากบ้าน กรตัดสินใจโทรหาอาร์มอีกครั้ง อาร์ม ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเดินสวนทางกับทุกคนว่ะ คนอื่นเขาแข่งกันเติบโตเอสายงาน แต่ฉันกลับมานั่งวาดรูป นั่งอ่านหนังสือ ทำไมมันรู้สึกแปลกๆวะ กร มันก็ไม่ได้แปลกหรอก มึงแค่กำลังวัดความสำเร็จในมุมที่แตกต่างจากคนอื่นแค่นั้นเอง อาร์มสอนให้กรมองเห็นว่า ความสำเร็จมันไม่ได้มีแค่แบบเดียว มันมีความสำเร็จภายนอกที่วัดได้ด้วยตัวเลข ด้วยตำแหน่ง และความสำเร็จภายในที่วัดได้ด้วยการเติบโตของจิตใจ ด้วยความสุขที่เรามีในทุกๆวัน และด้วยความสามารถในการควบคุมชีวิตของเราเอง ลองคิดดูนะ ในเดือนที่ผ่านมา มึงได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆบ้าง ได้จัดการกับเสียงที่คอยบอกให้มึงหยุดได้หรือยัง มึงได้เริ่มสร้างวินัยให้ตัวเองแล้วหรือยัง
ก่อนเริ่มทบทวนสิ่งที่เขาได้ทำไป เขารู้สึกได้ว่าตัวเองมีความสามารถในการรับมือกับความเครียดได้ดีขึ้น เขารู้สึกภูมิใจที่ตัวเองสามารถเอาชนะความขี้เกียจได้ และเขารู้สึกมีความสุขที่ได้ใช้เวลาไปกับสิ่งที่ตัวเองสนใจจริงๆ นั่นแหละครับ คือความสำเร็จภายใน ความสำเร็จที่แท้จริงสำหรับกู คือการที่กูได้ทำในสิ่งที่รัก และได้เห็นตัวเองเติบโตขึ้นทุกวัน แม้จะเล็กน้อยก็ตาม มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ทุกครั้งที่กูเอาชนะความท้าทายเล็กๆ ในใจได้ กูก็รู้สึกเหมือนตัวเองชนะสงครามใหญ่ ๆ ในชีวิตเลยว่ะ อาร์มกล่าวอย่างสะใจ
หลังจากได้คุยกับอาร์มกรเริ่มกลับมามองชีวิตตัวเองใหม่ เขารู้แล้วว่าการเติบโตในหน้าที่การงานเป็นสิ่งที่ดี แต่ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต เขายังคงตั้งใจทำงานประจำให้ดี แต่เขาก็จะให้ความสำคัญกับการเติบโตภายในของตัวเองด้วย เขาเริ่มมองว่าการทำกิจวัตรต่างๆ ที่เคยตั้งไว้ มันไม่ใช่แค่การหาตัวเอง แต่มันคือการสร้างสินทรัพย์ภายใน ที่จะติดตัวเขาไปตลอดชีวิต
สินทรัพย์ที่ว่านั้นไม่ใช่เงินทองหรือตำแหน่ง แต่มันคือทักษะ มันคือความสามารถในการปรับตัว มันคือความคิดที่ยืดหยุ่น และมันคือวินัยที่แข็งแกร่ง เขาเริ่มเข้าใจว่า คนเราไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เราสามารถมีทั้งความสำเร็จภายนอกและภายในได้ แต่เราต้องเป็นคนกำหนดนิยามของความสำเร็จนั้น ด้วยตัวเราเองด้วย ไม่ใช่ปล่อยให้คนอื่นมานิยามให้เราเอง
การเดินทางเพื่อค้นหาตัวเองนั้น ไม่ได้มีแค่การลงมือทำสิ่งต่างๆ เท่านั้น แต่มันคือการตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่เราเคยเชื่อ รวมถึงคำว่า ความสำเร็จด้วย ความมั่นคงที่แท้จริงในโลกปัจจุบันนี้ ไม่ได้มาจากอาชีพ แต่มาจากอิสระทางความคิด มาจากความสามารถในการกำหนดนิยามของชีวิตเราเอง ไม่ว่าคนอื่นจะมองว่ามันเป็นอย่างไรก็ตาม เพราะฉะนั้น ถ้าวันนี้คุณกำลังรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเดินสวนทางกับคนอื่น อย่าเพิ่งท้อใจนะครับ ลองหันกลับมามองสิ่งที่ตัวเองได้เรียนรู้ สิ่งที่ตัวเองได้เอาชนะมา และมองว่ามันคือความสำเร็จภายในที่ไม่มีใครจะเอาไปจากคุณได้
ก่อนเริ่มเข้าใจแล้วว่าความสำเร็จไม่ได้มีแค่แบบเดียว เขาเริ่มให้ความสำคัญกับการเติบโตภายในของตัวเอง ควบคู่ไปกับการเติบโตในหน้าที่การงาน แต่การเดินทางมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับ ถ้าเราคิดจะก้าวออกจากกรอบ เราจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่เจ็บปวด และในวันนี้ก่อนก็จะได้เจอกับครูที่โหดร้ายที่สุด แต่ก็สอนบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุด นั่นก็คือ ความล้มเหลว หลังจากที่กรเริ่มสร้างกิจวัตรใหม่ๆ และรู้สึกมั่นใจมากขึ้น เขาตัดสินใจที่จะลองทำโปรเจกต์เล็กๆ ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เขาชอบ นั่นก็คือการเขียนบทความสั้นๆ เพื่อแบ่งปันเรื่องราวและข้อคิดที่ได้จากการค้นหาตัวเอง เขาใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการค้นคว้าข้อมูล เขียน และแก้ไขบทความ เขามีความมุ่งมั่นและใส่ใจในทุกรายละเอียด และเมื่อบทความเสร็จสมบูรณ์ เขาก็อัปโหลดมันขึ้นไปบนช่องทางออนไลน์แห่งหนึ่ง ด้วยความหวังว่าจะมีคนเข้ามาอ่านและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แต่แล้วสองวันผ่านไป ไม่มีใครกดถูกใจ ไม่มีใครแสดงความคิดเห็น และยอดเข้าชมก็แทบจะเป็นศูนย์ ก่อนรู้สึกเหมือนน้ำเย็นๆสาดเข้าหน้า ความรู้สึกมั่นใจที่เขาสร้างมาตลอดหลายเดือน หายไปในพริบตา ความรู้สึกท้อแท้กลับเข้ามาแทนที่ เขานั่งมองหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่ว่างเปล่า แล้วเริ่มได้ยินเสียงในใจที่เคยจัดการได้แล้ว กลับมาดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันดังกว่าเดิม เห็นไหม บอกแล้วว่ามันไร้สาระ แกไม่มีพรสวรรค์หรอก กลับไปทำงานประจำเถอะ คนอื่นเขาทำได้ดีกว่าตั้งเยอะ แกเป็นแค่ตัวตลก
ความรู้สึกของกรในตอนนั้นมันเจ็บปวดมากครับ เขาไม่ได้เจ็บปวดเพราะผลลัพธ์ แต่เขาเจ็บปวดเพราะความพยายามที่ทุ่มเทลงไป มันดูเหมือนจะไม่มีค่าอะไรเลย เขาเก็บตัวเงียบๆอยู่คนเดียว ไม่ไปไหน ไม่ทำอะไร จนในที่สุด เขาก็ตัดสินใจโทรหาอาร์มอีกครั้ง อาร์ม ฉันว่าฉันไม่เหมาะกับเรื่องแบบนี้ว่ะ ฉันลองแล้ว แต่ไม่มีใครสนใจเลย มันคงไม่ใช่ทางของฉันจริงๆ
อาร์มฟังเรื่องราวทั้งหมดด้วยความเข้าใจ แล้วตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่หนักแน่น ก่อน มึงไม่ได้ล้มเหลวหรอก มึงแค่ได้เรียนรู้ ก่อนเงียบไปสักพัก เขาไม่เข้าใจคำพูดของอาร์ม ความรู้สึกที่เขามีในตอนนี้คือความพ่ายแพ้ ไม่เห็นจะมีอะไรที่เรียกว่าการเรียนรู้เลยสักนิด ความล้มเหลวมันไม่ใช่จุดสิ้นสุดว่ะก่อน มันคือข้อมูล มันคือสิ่งที่บอกเราว่าเราทำอะไรผิดไป ว่าเราต้องปรับปรุงตรงไหน การที่งานของมึงไม่มีคนสนใจ มันไม่ได้หมายความว่างานของมึงไม่ดี แต่มันอาจจะหมายถึง ระบบมันกำลังเรียนรู้คอนเทนต์ของมึง มึงอาจจะยังไม่เข้าใจกลุ่มเป้าหมายของมึงดีพอ หรืออาจจะสื่อสารผิดวิธี อาร์มยกตัวอย่างให้ก่อนฟัง ตอนที่กูเปิดร้านใหม่ๆ ยอดขายแทบไม่มีเลย กูก็คิดว่าตัวเองทำกาแฟไม่อร่อย แต่ความจริงคือทำเลที่กูเลือกมันไม่เหมาะกับกลุ่มลูกค้า กูเลยต้องย้ายร้าน และเริ่มใหม่ ถ้าวันนั้นกูไม่ล้มเหลว กูก็คงไม่มีทางรู้ความจริงข้อนี้เลย
ก่อนเริ่มมองเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าความล้มเหลวไม่ใช่เรื่องที่น่าอาย แต่เป็นเรื่องที่จำเป็นต้องเจอ หากต้องการที่จะเติบโต เขากลับมานั่งทบทวนโปรเจกต์ของตัวเองอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาไม่ได้มองมันด้วยความรู้สึกผิดหวัง แต่มองด้วยสายตาของนักเรียนที่กำลังเรียนรู้ เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ทำไมบทความของฉันถึงไม่มีคนอ่าน ฉันสื่อสารเนื้อหาได้ดีพอหรือยัง ฉันควรจะใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายกว่านี้หรือเปล่า ฉันควรจะลองเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอไหม เป็นวิดีโอ หรือ podcast เหมือนที่ฉันกำลังฟังอยู่ตอนนี้
การตั้งคำถามเหล่านี้ทำให้กรได้คำตอบมากมายที่เขาไม่เคยนึกถึงมาก่อน เขารู้แล้วว่าบางทีการเขียนเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่ใช่ทางของเขา บางทีเสียงในหัวของเขาอาจจะเหมาะกับการบรรยายมากกว่า บางทีเขาอาจจะต้องการพื้นที่ในการสื่อสารที่แตกต่างออกไป และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้กรได้เรียนรู้ที่จะล้มให้เร็ว เรียนรู้ให้ไว และลุกให้เร็วขึ้น
การค้นหาตัวเองมันไม่ใช่การเดินทางที่จะไม่มีอุปสรรค แต่การเดินทางที่แท้จริง คือการที่เราต้องยอมรับว่า เราจะต้องล้ม และเราจะต้องลุกขึ้นมาให้ได้ ความมั่นคงที่แท้จริงในโลกปัจจุบันนี้ ไม่ได้มาจากอาชีพที่ไม่มีวันเปลี่ยน แต่มาจากความสามารถในการล้มแล้วลุก มาจากความกล้าที่จะล้มเหลว และความเข้าใจว่า ความล้มเหลวคือส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ เพราะฉะนั้น ถ้าวันนี้คุณกำลังเผชิญหน้ากับความล้มเหลว อย่าเพิ่งท้อใจนะครับ ลองมองมันเป็นครูที่กำลังจะสอนบทเรียนที่มีค่าที่สุดให้กับคุณ และคุณจะพบว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดของการเดินทางครั้งนี้ เมื่อกรที่ได้เผชิญหน้ากับความล้มเหลวครั้งแรกจากการเขียนบทความ แต่เขาก็เรียนรู้ที่จะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นบทเรียนที่มีค่า และมองว่าความล้มเหลวคือส่วนหนึ่งของการเดินทาง แต่การเดินทางเพื่อค้นหาตัวเองนั้น ไม่ได้มีแค่ความล้มเหลวเป็นอุปสรรคครับ บางครั้งอุปสรรคที่หนักกว่านั้น กลับเป็นเสียงจากคนที่เราแคร์มากที่สุด เสียงจากคนรอบข้างที่อาจจะไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เลย
หลังจากที่กรได้ทบทวนความล้มเหลวของตัวเอง และเริ่มมีกำลังใจที่จะทำสิ่งใหม่ๆ เขาตัดสินใจที่จะลองทำ podcast เหมือนกับที่เขาเคยคิดไว้ แต่คราวนี้เขาไม่ได้ทำอย่างเงียบๆอีกต่อไป เขาเริ่มเปิดเผยให้เพื่อน และคนใกล้ชิดบางคนรู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ กร มึงจะทำ podcast จริงๆเหรอวะ ไม่กลัวคนอื่นเขาว่าเอาเหรอ ว่าแบบงานการไม่ทำมาทำอะไรไร้สาระ กร พอได้แล้วนะ ทำอะไรก็ควรจะให้มันเป็นงานเป็นการหน่อย เสียเวลาเปล่าๆ คำพูดเหล่านี้ แม้จะไม่ได้ตั้งใจจะทำร้าย แต่มันก็ทำร้ายกรได้ไม่แพ้ความล้มเหลวเลยครับ เขารู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกมองเป็นคนเหลาะแหละ เป็นคนที่ไม่จริงจังกับชีวิต ทั้งๆที่เขากำลังทำในสิ่งที่จริงจังที่สุดในชีวิตต่างหาก เขาเริ่มสับสนอีกครั้ง เขาไม่รู้ว่าควรจะรับฟังคำวิจารณ์เหล่านี้ดีไหม หรือควรจะทำเป็นไม่สนใจ เพราะในใจลึกๆ เขาก็รู้ดีว่าคำพูดเหล่านั้นส่วนหนึ่ง มันมาจากความหวังดี แต่ทำไมมันถึงทำให้เขารู้สึกแย่ขนาดนี้นะ เขาจึงตัดสินใจกลับไปหาอาร์มอีกครั้ง เพื่อนคนเดิมที่คอยเป็นที่ปรึกษาให้เขาเสมอ อาร์ม ฉันควรจะทำยังไงดีวะ ฉันรู้ว่าพวกเขาก็หวังดี แต่คำพูดมันทำให้ฉันหมดกำลังใจเลยว่ะ
อาร์มเงยหน้าขึ้นมามองกรแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่หนักแน่น กร มึงต้องแยกแยะให้ออกว่ะว่าคำวิจารณ์ไหนคือข้อมูล และคำวิจารณ์ไหนคือความเห็นที่มาจากความกลัวของคนอื่น อาร์มสอนให้กรมองคำวิจารณ์เป็นสองประเภท ประเภทที่หนึ่ง คำวิจารณ์ที่มาจากผู้เชี่ยวชาญ หรือข้อมูล คำวิจารณ์ที่มาจากคนที่เคยทำเรื่องที่เราทำมาก่อน หรือมีความรู้ในด้านที่เราสนใจ คำวิจารณ์เหล่านี้มักจะมาพร้อมกับคำแนะนำที่เป็นรูปธรรม และมีเป้าหมายเพื่อช่วยให้เราดีขึ้น ประเภทที่สอง คำวิจารณ์ที่มาจากความกลัว หรือความเห็น คำวิจารณ์ที่มาจากคนที่ไม่ได้ทำในสิ่งที่เราทำ คนเหล่านี้มักจะพูดถึงสิ่งที่พวกเขาไม่คุ้นเคย และคำพูดของพวกเขาอาจจะมาจากความกลัว ความไม่เข้าใจ หรือแม้แต่ความอิจฉาเล็กๆ น้อยๆ คำพูดที่บอกว่า งานการไม่ทำมาทำอะไรไร้สาระ มันเป็นความเห็นว่า มันไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่ช่วยให้มึงทำได้ดีขึ้นเลย มันแค่สะท้อนความกลัวของคนพูดว่า ถ้าเขาทำแบบมึงแล้ว ชีวิตจะพัง
เมื่อกรเข้าใจความแตกต่างนี้ เขาก็เริ่มหาวิธีที่จะรับมือกับมัน หนึ่ง รับฟังอย่างมีสติ เขาไม่ได้ปฏิเสธคำวิจารณ์เหล่านั้นทันที แต่เขาเลือกที่จะรับฟัง แล้วนำมาคิดวิเคราะห์อย่างรอบคอบ ว่าคำพูดไหนคือข้อมูลที่มีประโยชน์ และคำพูดไหน คือความเห็นที่ไม่มีประโยชน์ สอง ตั้งคำถามกลับไปในใจ เมื่อได้ยินคำวิจารณ์ที่ดูไม่เข้าท่า เขาจะตั้งคำถามกลับไปในใจว่า คำพูดนี้มาจากความหวังดี หรือความกลัว และคำพูดนี้ช่วยให้ฉันดีขึ้นได้อย่างไร สาม สร้างกลุ่มคนเล็กๆ ที่คอยสนับสนุน ก่อนเริ่มที่จะเปิดใจพูดคุยกับเพื่อนๆ หรือคนรู้จักที่กำลังทำสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่นๆ เขาได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และได้กำลังใจจากกลุ่มคนเหล่านี้ ซึ่งทำให้เขารู้สึกไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป การเรียนรู้ที่จะแยกแยะและจัดการกับคำวิจารณ์จากคนรอบข้าง มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ แต่มันคือทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับคนที่คิดจะใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง เพราะมันจะช่วยให้เราไม่ถูกแรงกดดันจากสังคมมาบงการชีวิตของเรา
การค้นหาตัวเอง มันคือการเดินทางที่ต้องใช้ความกล้าหาญ ความกล้าที่จะล้ม และความกล้าที่จะถูกวิจารณ์ แต่เมื่อเราผ่านมันไปได้ เราจะพบว่าความมั่นคงที่แท้จริง ไม่ได้มาจากคำชื่นชมของคนอื่น แต่มันมาจากความเชื่อมั่นในตัวเอง และความสามารถในการฟังเสียงหัวใจของตัวเอง มากกว่าเสียงจากคนรอบข้าง เพราะฉะนั้น ถ้าวันนี้คุณกำลังรู้สึกไม่มั่นใจ เพราะคำวิจารณ์ของคนอื่น ลองมองคำพูดเหล่านั้นด้วยสายตาของนักเรียนที่กำลังเรียนรู้ แล้วคุณจะพบว่ามันเป็นแค่บททดสอบเล็กๆ ที่จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น และเมื่อคุณผ่านมันไปได้ คุณจะพบว่าคุณสามารถยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเองอย่างภาคภูมิใจ ในบทต่อไป เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการจัดการกับความรู้สึกอิจฉา เมื่อกรต้องเผชิญหน้ากับความสำเร็จของคนอื่น และเราจะมาดูกันว่าเขาจะเปลี่ยนความรู้สึกนั้นให้เป็นพลังงานบวกได้อย่างไร ในบทที่แล้วเราได้คุยกันถึงเรื่องราวของกรที่ได้เรียนรู้ที่จะแยกแยะ และจัดการกับคำวิจารณ์จากคนรอบข้าง เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า การเดินทางเพื่อค้นหาตัวเองนั้น ไม่ได้มีแค่ความล้มเหลวเป็นอุปสรรค แต่ยังมีเสียงจากคนรอบข้างที่เราต้องรับมือ แต่การเดินทางยังไม่จบแค่นั้นครับ ในวันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจความรู้สึกหนึ่ง ที่หลายคนอาจจะเคยรู้สึก ความรู้สึกที่แสนจะซับซ้อน และบางครั้งก็น่าอึดอัด นั่นก็คือ ความอิจฉา
หลังจากที่กรเริ่มทำ podcast และเรียนรู้ที่จะรับมือกับคำวิจารณ์ เขาก็รู้สึกมีกำลังใจที่จะเดินหน้าต่อไป เขาเริ่มเข้ากลุ่มสังคมออนไลน์ ที่พูดคุยเรื่องการพัฒนาตัวเอง และได้เห็นความสำเร็จของคนอื่น ๆ ที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน วันหนึ่ง กรเห็นโพสต์ของเพื่อนสมัยเรียนคนหนึ่ง ที่เพิ่งได้ตำแหน่งผู้จัดการในบริษัทใหญ่ มีรถหรู มีบ้านสวย และได้ไปท่องเที่ยวรอบโลก กรมองดูรูปภาพเหล่านั้น แล้วความรู้สึกบางอย่างก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจ มันไม่ใช่ความรู้สึกเกลียดชัง แต่มันคือความรู้สึกเจ็บแปลบเล็กๆ ที่ว่าทำไมเขาถึงไปได้ไกลขนาดนั้น แล้วเรายังอยู่ที่เดิมอยู่เลย เขาเริ่มเปรียบเทียบชีวิตของตัวเองกับชีวิตของเพื่อน ในขณะที่เพื่อนกำลังก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดในหน้าที่การงาน เขากลับกำลังเริ่มต้นจากศูนย์ เขาเริ่มสงสัยในเส้นทางที่ตัวเองเลือก แล้วเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ที่ทำอยู่มันถูกทางแล้วหรอ ความอิจฉาไม่ใช่เรื่องน่าอายครับ มันเป็นความรู้สึกที่บอกเราว่า เราต้องการอะไรบางอย่างที่เรายังไม่มี และในวันที่เราเห็นคนอื่นไปได้ดีกว่า มันก็ยิ่งตอกย้ำความรู้สึกนั้นให้ชัดเจนขึ้น แต่ถ้าเราปล่อยให้ความอิจฉาครอบงำ มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่บั่นทอนเราจากข้างใน ก่อนรู้สึกแย่ เขาพยายามทำเป็นไม่สนใจ แต่ในใจเขากลับนึกถึงเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนในที่สุด เขาก็ตัดสินใจโทรหาอาร์มอีกครั้ง อาร์ม ฉันรู้สึกแย่ว่ะ เห็นเพื่อนคนอื่นเขาไปได้ดีกว่า แต่ฉันกลับยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย
อามเงียบไปสักพัก แล้วตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่เข้าใจและหนักแน่น ก่อน มึงไม่ได้ล้มเหลวหรอก มึงแค่ได้เรียนรู้ ก่อนเงียบไปสักพัก เขาไม่เข้าใจคำพูดของอาม ความรู้สึกที่เขามีในตอนนี้คือความพ่ายแพ้ ไม่เห็นมีอะไรที่เรียกว่าการเรียนรู้เลยสักนิด ความอิจฉา ถ้าเรามองให้ดี มันก็คือสัญญาณว่ะ สัญญาณที่บอกเราว่า อะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ ในชีวิต แทนที่จะปล่อยให้ความรู้สึกนั้นบั่นทอนเรา ลองเปลี่ยนมันเป็นคำถามดูสิ ว่าเพื่อนมึงไปถึงจุดนั้นได้อย่างไร และมึงจะเรียนรู้จากเขาได้อย่างไร
อาร์มสอนให้กรมองความอิจฉาในมุมที่แตกต่างออกไป แทนที่จะมองว่ามันเป็นคู่แข่ง ลองมองว่ามันเป็นตัวอย่าง ตัวอย่างของคนที่กำลังทำในสิ่งที่เราอยากจะทำ แล้วเรียนรู้จากพวกเขา กรมึงไม่ได้อยู่จุดเดิมหรอก มึงแค่กำลังเดินไปในเส้นทางที่แตกต่างจากเขาแค่นั้นเอง และเส้นทางที่มึงเลือก มันคือเส้นทางที่มึงได้กำหนดเอง ไม่เหมือนกับเขาที่อาจจะต้องทำตามแผนที่ที่คนอื่นสร้างขึ้นมา
เมื่อก่อนเข้าใจความแตกต่างนี้ เขาก็เริ่มหาวิธีที่จะเปลี่ยนความรู้สึกนั้นให้เป็นพลังงานบวก หนึ่ง เปลี่ยนจากการเปรียบเทียบเป็นการเรียนรู้ แทนที่จะเปรียบเทียบชีวิตของตัวเองกับชีวิตของเพื่อน ก่อนเริ่มศึกษาว่าเพื่อนของเขาทำอย่างไรจึงประสบความสำเร็จ เขามองว่าเพื่อนคนนี้เป็นแบบอย่างที่ดี แล้วนำแนวคิดและวิธีการของเขามาปรับใช้กับตัวเอง สอง โฟกัสที่การเติบโตของตัวเอง ก่อนกลับมาให้ความสำคัญกับกิจวัตรที่เขาสร้างขึ้น เขาเตือนตัวเองว่าการเดินทางของเขาไม่ได้มีจุดหมายปลายทางเหมือนคนอื่น แต่การเดินทางของเขาคือการเติบโตในทุกๆวัน สาม แสดงความยินดีกับคนอื่นอย่างจริงใจ ก่อนเริ่มที่จะส่งข้อความแสดงความยินดีกับเพื่อนคนนั้นอย่างจริงใจ และเมื่อเขารู้สึกยินดีกับคนอื่น ความรู้สึกอิจฉาในใจของเขาก็เบาบางลงไป การเรียนรู้ที่จะจัดการกับความอิจฉา มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ แต่มันคือทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับคนที่คิดจะใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง เพราะมันจะช่วยให้เราไม่ต้องเสียเวลาไปกับการเปรียบเทียบกับคนอื่น และสามารถมีสมาธิกับการเดินทางของเราเองได้อย่างเต็มที่ เอาไว้ผมจะมาแชร์วิธีการคิดที่ไม่อิจฉาคนอื่นเลย ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน อี พี อื่นๆ นะครับ ทักษะนี้ค่อนข้างต้องใช้เวลาในการฝึกฝนไม่น้อย แต่มันทำได้แน่นอน ผมรับประกัน
การค้นหาตัวเอง มันคือการเดินทางที่ต้องใช้ความกล้าหาญ ความกล้าที่จะล้ม ความกล้าที่จะถูกวิจารณ์ และความกล้าที่ยอมรับความรู้สึกที่อยู่ข้างใน
ความมั่นคงที่แท้จริงในจิตใจของยุคปัจจุบันนี้ ไม่ได้มาจากการเปรียบเทียบกับคนอื่นจนมากเกินไป แต่มันมาจากการที่เราแข่งกับตัวเองก่อน เป็นอันดับแรก การที่เราเป็นคนที่ดีกว่าเมื่อวานในทุกๆวัน นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ควรโฟกัสที่สุด ก่อนที่เราจะไปแข่งหรือเปรียบเทียบกับคนอื่นในระดับที่สูงขึ้นต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณกำลังรู้สึกไม่สบายใจ เพราะเห็นคนอื่นได้ดีกว่า ลองเปลี่ยนความรู้สึกนั้นให้เป็นพลังงานบวกนะครับ แล้วคุณจะพบว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดของการเดินทางครั้งนี้
ใน อี พี ต่อไป เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง การจัดการกับความเหนื่อยล้า เมื่อก่อนต้องเผชิญกับวันที่รู้สึกหมดไฟ และเราจะมาดูกันว่า เขาจะทำอย่างไร เพื่อเติมไฟให้ตัวเอง กลับมาลุกโชนอีกครั้ง ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ